อายุ ยี่สิบ ปี ควรกินสารเสริมอาหารอะไรดีนะคะ อายุเท่านี้แล้วต้องกินอาหารเสริมอะไร วันนี้ตอบให้ครบแบบจบจริงๆนะคะ อายุ ยี่สิบ ปี ควรกินสารเสริมอาหารอะไรดีนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงวัยเจริญพันธุ์นะคะ จริงๆวัยเจริญพันธุ์เนี่ยก็อาจจะสตาร์ทบางคนแบบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อะไรอย่างนี้เนาะ ก็วันนี้จะมาโฟกัสในช่วงของวัยอายุ ยี่สิบ เนาะ ส่วนคนที่ก่อนอายุ ยี่สิบ เนี่ยก็กินได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น สิบห้า ขึ้นมาอะไรอย่างงี้ก็ลองหาทานดูได้นะคะ วันนี้ตัวที่เราจะมาโฟกัสนะคะ ก็จะเป็น fish oil อีกแล้วทำไมถึงต้องเป็น fish oil เนาะ ใน fish oil เนี่ยจะมีโอเมก้าสามนะคะ การที่โอเมก้าสามเยอะเนี่ยจะช่วยเรื่องของการลดการอักเสบได้ดีมากๆเลยนะคะ เวลาเราจะกินอะไรเนี่ยให้มองหาโอเมก้าสาม ซึ่งจริงๆโอเมก้าสามเนี่ยมันไม่ได้มาจากน้ำมันปลาอย่างเดียวนะ มันอาจจะมาในกลุ่มของแบบตัว plant-based อาหารที่มันมาจากพืชผักก็ลองไปศึกษาดูได้นะคะว่าเอออาหารชนิดไหนที่มันมีโอเมก้าสามสูงๆทำไมเราต้องกินโอเมก้าเนาะ โอเมก้าสามเนี่ยอย่างที่บอกว่าช่วยเรื่องของการลดการอักเสบ ซึ่งมันดีต่อในเพศหญิงมากๆเลยนะคะ ก็คือคนที่ปวดท้องประจำเดือนเนาะก็สามารถกินตัวนี้ได้นะคะ จะช่วยเรื่องของการบรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือนได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ผู้ชายเนี่ยก็จะมีการอักเสบเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าผู้ชายโอ้ฉันไม่ได้เป็นประจำเดือนฉันไม่ปวดหรอกฉันไม่แบบไม่อักเสบหรอก การอักเสบเนี่ยมันแปลว่าทุกครั้งที่คุณหายใจหรือคุณมีชีวิตอยู่นะคะ ร่างกายเนี่ยมันสร้างสารก่ออักเสบต่างๆเนาะหรือว่าเราสูดควันพิษนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็มีสารก่ออักเสบละ หรือบางครั้งเนี่ยเราเครียดก็มีการก่ออักเสบละ หรือกินน้ำตาลกินอาหารเข้าไปเนี่ยมันคือทุกอย่างที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะมีการอักเสบในร่างกายอยู่แล้ว การกินสารต้านการอักเสบก็จะดีมากๆ แสดงว่าการต้านการอักเสบเนี่ยแสดงว่าชะลอวัยได้ด้วยนะคะ ก็โฟกัสตรงนี้ มีคนอาจจะถามมาว่าอ้าวแล้ว Primrose Oil เนี่ยที่เขาแนะนำมาเนี่ยนะคะในเรื่องของการลดปวดลดปวด อาจารย์แพทย์บอกให้ทำแบบนี้อะเคลียร์ลิ้นตัวเองก่อนลดปวดนะคะคือจริงๆเนี่ยตัว Primrose Oil เนี่ยเป็นสารตั้งต้นของโอเมก้าอีกทีนึงนะคะก็กินโอเมก้าสามไปเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องกิน Primrose Oil ก็ได้ อยากจะเสริมเพิ่มเติมจาก trick ของเรานะคะสำหรับคนที่ปวดท้องประจำเดือนมากๆ แนะนำให้กินแมกนีเซียม ซึ่งเป็น form amino acid chelate เดี๋ยวเราจะรีวิวท้ายคลิปว่าเป็นตัวไหนนะคะ มองหาแมกนีเซียมนะใครที่ปวดท้องประจำเดือนเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ผู้ชายก็กินได้นะคะ ต่อมานะคะวิตามินดีแต่ต้องเป็นวิตามิน ดี สาม เท่านั้นนะคะ เป็น active form เนาะถ้ากินวิตามินดีอ่าฟอร์มอื่นนะคะอาจจะเป็นพิษได้นะคะวิตามิน ดี สาม เนี่ยแนะนำว่าอยู่ที่ประมาณ สามพัน ไอ ยู นะคะ สามพัน ไอ ยู ต่อวันนะคะ แล้วก็ folic acid นะคะ จริงๆ folic acid แนะนำอยู่ที่ สี่ร้อย ไมโครกรัมต่อ day นะคะ หรือว่าต่อวันก็จริงๆเนี่ยกินไปรูปแบบของวิตามิน B complex แต่ต้องเป็น บี ห้าสิบ ก็โอเคนะคะ เพียงพอเนาะแล้วก็กินในเรื่องของวิตามิน B รวมได้เลยนะคะส่วนในเรื่องของอันอื่นๆ สารเสริมอาหารอื่นๆเนี่ยจะกินเพิ่มเติมกูตาคอลลาเจนวิตามินซีหรือ อาหารเสริมในเด็กก็กินได้ แต่ก็ต้องดูในเรื่องของมาตรฐานการกินเนาะ ต่อมานะคะอายุ ยี่สิบห้า เนี่ยเป็นอายุที่เริ่มมีการสะสมไขมันที่เส้นเลือดแล้วนะคะ ก็คือเป็นช่วงที่เริ่มสะสมไขมันในเส้นเลือด แล้วก็ที่จะพัฒนาไปเป็นในเรื่องของเส้นเลือดตีบตันได้นะคะ หัวใจขาดเลือด หัวใจตีบตัน อันนี้คือต้องระมัดระวังมากเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงอะไรที่ระมัดระวังมากๆ อย่างเช่นตัวเราเองก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเรา ยี่สิบห้า แล้วอ่ะคนที่อายุ ยี่สิบห้า นะคะ มาโฟกัสตรงนี้กันดีกว่า สิ่งหนึ่งที่ต้องทำก่อนกินอาหารเสริมนะคะ ก็คือการตรวจแคลเซียมสกอร์ การตรวจแคลเซียมสกอร์นะคะ เป็นการเช็คว่าเราเนี่ยมีแคลเซียมเนี่ยไปสะสมที่เส้นเลือดมากหรือเปล่า เพราะว่าการที่แคลเซียมคุณไปสะสมที่เส้นเลือดมากๆนะคะ แล้วมันเกิดการอักเสบ มีการรวมตัวที่ไขมันตรงนั้นนะคะ ก็จะทำให้เส้นเลือดของเราเนี่ยตีบตันได้นะคะ อันนี้คือเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่เกิดในเรื่องของหัวใจขาดเลือดนะคะ เส้นเลือดตีบตันได้ อันนี้คือต้องตรวจมากๆแคลเซียมสกอร์ ส่วนตัวเรายังไม่ได้ตรวจ เดี๋ยวเราต้องไปหาเวลาตรวจนะคะอ่ะทีนี้มาถึงในเรื่องของอายุ ยี่สิบห้า เนี่ยเป็นวัยที่ไขมันเริ่มสะสมในเส้นเลือดละ ไขมันจะเริ่มตรงนี้นะ บางคนบอกว่าเฮ้ยอย่าไปกลัวเลย เป็นโรคไขมันไปเป็นตอนแก่นู่นแก่แก่เดี๋ยวเราจะเป็นกันทุกคน ไม่ค่ะ จริงๆมันสตาร์ทตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า เนี่ยเราต้องระมัดระวังการกินของเราละ จริงๆเนี่ยทุกคนอาจจะเคยได้ยิน แอล ดี แอล มาอยู่แล้ว และ แอล ดี แอล เนี่ยคือโดนใส่ร้ายมาตลอดเลยนะคะว่าเป็นไขมันเลว จริงๆ แอล ดี แอล ไม่ใช่ไขมันเลวนะคะ แอล ดี แอล เป็นไขมันจำเป็นค่ะทุกคน เพราะว่า แอล ดี แอล เนี่ยสร้างมาจากตับ get ไหมทุกอย่างที่ตับมันสร้างขึ้น หรืออวัยวะของเราเนี่ยมันสร้างขึ้นเนี่ยคือสิ่งจำเป็นหมดเลยนะคะ มันสร้างขึ้นมาเพื่อนะคะคือเส้นเลือดของเรานะคะสมองของเราฮอร์โมนนะคะล้วนสร้างมาจาก แอล ดี แอล เลยนะคะเราขาด แอล ดี แอล ไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเราขาด แอล ดี แอล ผิวเราก็จะเขียวนะคะสมองเราก็อาจจะไม่มีนะคะอาจจะเบอร์เบอร์เออเออได้นะคะอันนี้คือทำงานไม่เต็มฟังก์ชัน แล้วเราก็จะไม่มีฮอร์โมนค่ะทุกคนฮอร์โมนไม่ได้แปลว่าฮอร์โมนเพศนะฮอร์โมนทั้งหมดในร่างกายนะคะส่วนใหญ่เนี่ยสร้างจาก แอล ดี แอล โดยเฉพาะฮอร์โมนเพศนะคะอันนี้ แอล ดี แอล จำไว้ว่า แอล ดี แอล เนี่ยเป็นไขมันสำคัญไม่ใช่ไขมันตัวร้ายอย่างที่ทุกคนใส่ร้ายกันมาตลอดชีวิตที่เราได้ยินมา แต่ตัวที่ร้ายเนี่ยชื่อว่า Oxy แอล ดี แอล Oxy แอล ดี แอล คืออะไรนะคะมันคือ แอล ดี แอล เนี่ยนะคะที่มันไปจับกับอนุมูลอิสระในร่างกายเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยเราพูดอยู่นะคะทุกครั้งที่เรากินข้าวหรือทุกอย่างที่เราเราหายใจเข้าไปเนี่ยนะคะร่างกายของเราเนี่ยมันจะผลิตพลังงานใช่ไหมพอทุกครั้งที่มันผลิตพลังงานนะคะมันจะมีสารของเสียมาด้วย เปรียบเสมือนรถยนต์เลยค่ะเวลาเราขับรถยนต์เนี่ยมันจะมีของเสียออกมาจากรถยนต์นะควันรถยนต์อะไรต่างๆนะคะน้ำมันเครื่องที่เสียไปร่างกายเหมือนกันเลยนะคะไมโทคอนเดรียผลิตพลังงานให้กับคุณนะคะมันก็จะมีของเสียออกมาจากเซลล์และไอ้ของเสียนั้นน่ะนะคะถ้ามันไม่มีการต้านหรือมันเยอะมากจนเกินไปมันก็จะไปจับกับ แอล ดี แอล และกลายเป็น Oxy แอล ดี แอล ตัวที่มีปัญหาคือ Oxy แอล ดี แอล ค่ะทำให้หลอดเลือดของคุณเนี่ยเสื่อมพอ มันเสื่อมมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างที่ทุกคนบอกนะคะ มันก็จะมีการอุดตันตรงเส้นเลือด มีการอักเสบตรงนี้เนาะ แล้วก็มีการสะสมแคลเซียมทำให้เส้นเลือดตรงนี้อุดตันได้นะคะ จริงๆเนี่ยคุณหมอบอกว่าถ้าปกติไขมันเนี่ยมันไปเกาะนะคะ มันไปเกาะแบบธรรมดาตรงหลอดเลือดเนี่ย ไขมันมันมีความนุ่ม มันเป็นลิพิด มันมีความนุ่ม ถ้าเราแรงดันเราเลือดดีเราดีพอเรากินอาหารเสริมที่ดีไป ไอ้ไขมันนั้นอ่ะมันก็อาจจะหลุดกระเด็นออกไป แต่ถ้าเส้นเลือดนั้นมีการอักเสบและมีแคลเซียมมาด้วย เนี่ยนี่คือสาเหตุเลยนะ คนที่ไปซื้อแคลเซียมมากินโดยที่ไม่รู้เรื่องอย่างเช่นแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นฟอร์มที่อันตรายมากๆนะคะ เพราะว่าแคลเซียมที่คุณกินอ่ะมันไม่เข้าสู่กระดูก มันจะไปตกเป็นตะกรันนะคะ เนี่ยไปเป็นตะกรันแบบนี้ตรงเส้นเลือดของคุณ และทำให้เส้นเลือดของคุณเนี่ยตีบตัน อย่าซื้อแคลเซียมมากินมั่วๆ ถ้าจะกินให้ดีต้องกินเป็นฟอร์ม amino acid chelate หรือเป็นฟอร์ม chelate หรือกินจากผักใบเขียวปลาเล็กปลาน้อยอย่างเงี้ยได้นะคะหรือว่าแคลเซียมที่มาจาก plant-based เนาะ อันเนี้ยได้เลยนะ ระวังมากๆเลยนะคะอ่ะไม่ต้องกลัวอายุ ยี่สิบห้า จะดูแลยังไง จะป้องกัน แอล ดี แอล ยังไงไม่ให้กลายเป็น Oxy แอล ดี แอล เนาะ วิธีการป้องกันก็คือการ anti inflame หรือว่าป้องกันการอักเสบนะคะ ตัวที่ป้องกันการอักเสบได้ดีก็หนึ่งเลย fish oil อย่างที่ทุกคนได้ยิน fish oil เนี่ยช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบได้ดีมากๆนะคะ ก็แนะนำว่าเป็น fish oil แบบว่าเดี๋ยวเอามาเพิ่มเติมในส่วนของคลิป fish oil ต่างหากนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ coenzyme คิว เท็น นะคะ coenzyme คิว เท็น เนี่ยก็ในเรื่องของป้องกัน antioxidant ได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็วิตามิน E นะคะ วิตามิน E ต้องเป็นฟอร์ม tocotrienol นะคะ tocotrienol เนี่ยต้าน oxidant ได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นฟอร์มที่ดีต่อหัวใจด้วยนะคะ ต่อมากำจัดสารพิษกันบ้าง กำจัดสารพิษเนี่ยกินอะไรนะคะ ก็จะกินเป็น เอ แอล เอ ได้เลย เอ แอล เอ เนี่ยคือ Alpha Lipoic Acid อันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคะ จะช่วยเรื่องของเขาเรียกว่า detox สารพิษนะคะ แล้ว เอ แอล เอ นะคะ Alpha Lipoic Acid เนี่ย ฟังก์ชันของมันเนี่ยละลายได้ทั้งในน้ำและไขมัน แสดงว่ามันไปที่สมองได้ด้วย มันช่วยเรื่องของกำจัดพิษในสมองได้ด้วย Pycnogenol นะคะ ตัวนี้นะคะ นอกจากลดการอักเสบแล้วนะคะ ยังช่วยเรื่องของการสร้างเส้นเลือด แล้วก็ขยายหลอดเลือดด้วยทุกคนนะคะก็ลองศึกษาดูนะคะ แล้วปริมาณที่ควรได้รับเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ fish oil นะคะ ก็ดูในเรื่องของอ่า the percent นะคะ แล้วก็ตัว coenzyme คิว เท็น เนี่ยหนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ tocotrienol เนี่ยหนึ่งร้อยถึงสองร้อย ไอ ยู ต่อวันนะคะ เอ แอล เอ เนี่ยหกร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ แล้วก็ Pycnogenol เนี่ยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อวันนะคะ อยากจะบอกว่าตัว พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยทำให้เกิด Oxy แอล ดี แอล นะคะ บางคนบอกว่า อุ้ยหนูดูแลสุขภาพดีมาก อืมไม่รอดค่ะ ถ้าทุกวันนี้นะคะ ผู้คนบนโลกใบนี้ยังไม่มีการสนใจเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงก็เสี่ยงโรคต่างๆแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งทางเดินหายใจนะคะ ในเรื่องของหัวใจนะคะ คือมันไปหมดเลยทุกคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเป็นสาเหตุในการเกิด Oxy แอล ดี แอล นะคะ การเกิดไขมันไม่ดี คืออยากจะบอกว่าไอ้ตัว Oxy แอล ดี แอล เนี่ยความร้ายของมันคือ มันจะเป็นตัวที่เล็ก มากๆ แล้วมันจะชอนไชไปได้ทุกที่นะคะทำให้เกิดการอักเสบได้ทุกที่ อันนี้คือต้องระมัดระวังนะคะ ต้องดูแลกันตรงนี้เนาะ นอกจากอาจารย์แพทย์นะคะ แนะนำไปประมาณนั้นเราก็จะมีเพิ่มเติมเนาะ เมื่อกี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือมี เอ แอล เอ ในนี้มี เอ แอล เอ นะคะ Alpha Lipoic Acid มีอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ อันนี้แนะนำว่าในนี้มันมี zinc ด้วย ผู้ชายกิน สอง เม็ดได้ ผู้หญิงกิน หนึ่ง เม็ดพอนะคะ แล้วก็มีสารต้นของกลูตาไทโอนด้วยนะคะ ต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากๆ ตัวนี้ก็กินได้นะ เสริมในเรื่องของผิวนะคะ add ไลน์ทักมาได้เลยเนาะ ส่วนในเรื่องของตัวนี้มีแมกนีเซียมนะคะ เป็น form amino acid chelate ที่ดีนะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องของการนอนหลับไมเกรนความจำ ตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆนะคะ เหมาะสำหรับน้องๆที่กำลังเรียนหนังสือหรือว่าวัยทำงานอยู่นะจ๊ะอ่ะตัวนี้ช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายใครอึไม่ออกขี้ไม่ออก อยากดีท็อกสารพิษนะคะ การดีท็อกสารพิษเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยหนูต้องกินดีท็อกดีท็อกที่ดีคือการขี้กับการเยี่ยวนั่นแหละค่ะทุกคนทำไงก็ได้ให้เยี่ยวนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ หนึ่งถึงสอง ลิตรต่อวันเป็นน้ำแร่นะอึทุกวันขี้ทุกเช้านะคะอันนี้คือการดีท็อกสารพิษที่ดีมากๆนะคะ ถ้าคุณไม่ขี้เนี่ยแสดงว่าคุณไม่ได้ดีท็อกสารพิษแล้ว พยายามอึให้ทุกวันนะจ๊ะ ต่อมาดูแลในเรื่องของดวงตานะคะก็จะเป็นตัวนี้เนาะ คือเดี๋ยวนี้เราใช้จอประสาทตากันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปนี้หรือว่าดูไลฟ์ทุกวัน ดู TikTok ทุกวันติด TikTok มากเนาะ หรือต้องไลฟ์ทำงานนะคะ ก็แนะนำว่าตัวนี้นะคะเลิศมากๆ ไปดูคลิปได้เลยว่าเรากินแล้วตรวจเลือดแล้วมันขึ้นจริงๆนะจ๊ะ ตัวนี้ก็จะเป็นคอลลาเจนนะคะที่มาในรูปแบบเม็ดเนาะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของผิวได้เนาะ แล้วก็เพิ่มเติมสำหรับคนที่แบบว่า เฮ้ยพี่หนูอายุ ยี่สิบ แล้วหนูอยากบำรุงสมองดูแลเรื่องสมองมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมนะคะ นอกจากตัวกระปุกม่วงเนี่ยค่ะตัวนี้แนะนำอะไรบ้างก็จะมีตัวมี fish oil เนาะ fish oil ที่เราแนะนำไปเพราะว่า ดี เอช เอ เนี่ยช่วยเรื่องของความจำได้นะคะก็จะมี Ginkgo Plus นะคะหรือว่าสารสกัดใบแปะก๊วยวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อวันนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของ pregnenolone แต่ว่า pregnenolone เนี่ยยังไม่ถูกกฎหมายในไทยนะคะแล้วก็แนะนำอีกอันนึงคือ B รวม บี ห้าสิบ เนี่ยควรกินมากๆเลยนะคะ บี ห้าสิบ เนี่ยเราชอบกินเป็นไอ้กระปุกสีเหลืองฝาสีเหลืองเนาะหรือจะกินเป็นของไทยเราก็ได้จะเป็น แนท บี กระปุกสีแดงนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมกดแชร์เยอะๆนะคะทุกคนจะได้มีประโยชน์กันนะคะสำหรับอายุ สามสิบห้า เดี๋ยวดูอีกคลิปถัดไปได้เลยค่ะ